สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 135 แล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะค่ะพี่มาชม นี่ก่อนเลยค่ะพี่สแกน QR code นะคะพี่เพิ่มเพื่อนนะคะมาเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ 98 ร้านนัดพระเครื่องค่ะ 0626172609 พี่สแกนได้เลยนะคะหรือว่าเพิ่มเป็น ID Line ก็ได้ค่ะ 0626172609 แต่ว่าถ้าพี่ท่านใดไม่ได้เล่น LINE นะคะติดต่อมาทางเบอร์โทรได้เลยนะคะ นัดฝากพี่นิดนะคะช่วยจำ EP พาให้นัดหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้หาพระให้พี่อย่างชัดเจนและไม่ผิดพลาดนะคะพี่ขาค่ะมาเริ่มที่องค์แรกกันก่อนนะคะพี่ขาพระพุทธชินราชค่ะพี่ขาพระพุทธชินราชนะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ ได้มานะคะ นี่จ้ะจะสลักชื่อว่านายหาร นางเสานะคะพี่นี่ค่ะ กองกลมนะคะพี่ขาพระ สำนักพุทธประทีปนะคะพี่ปี 2500 เช่นกันค่ะพี่แต่เป็นของสำนักพุทธประทีปนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ สวยสมบูรณ์นะคะพี่พระผิวหิ้งได้มาเดิมๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขา ถอดซุ้มได้เป็นปี 2500 เช่นกันจ้ะพี่ชมดูนะจะซูมให้พี่เห็นใกล้ๆเลย พระนะคะพี่สวยสมบูรณ์นะคะพี่ไม่ได้ซ่อมตรงไหนเลยค่ะชมที่เล็บ ขอทานโทษค่ะพี่นิ้วองค์พระนะคะพี่จะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ด้านหน้าก็สวยสมบูรณ์เช่นกันนะคะพี่ขาเป็นพระที่สวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่หน้าตัก5นิ้วเดี๋ยวนัดวัดให้ขนาดให้นะคะพี่และจะยกให้พี่ชมอีกรอบนะ ซุ้มนะคะพี่ขาซุ้มสามารถถอดได้แบบนี้นะจ๊ะพี่รุ่นนี้นะคะที่ซุ้มไม่มี number นะคะพี่ไม่มี number แต่ชัดเจนแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ขา นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะถอดซุ้มได้เช่นกันนะคะพี่ปี 2500 พุทธประทีปนะคะพี่ค่ะ ชมรอบๆองค์พระอีกครั้งนะคะพี่ขา ด้านข้างนะคะ เก่าเดิมๆเลยจ้ะพี่องค์นี้เก่าเดิมๆใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยววัดขนาดเลยนะคะพี่ขนาดขององค์หลวงพ่อนะคะพี่พระพุทธชินราชนะ ขออภัยนะจ๊ะพี่อยู่ที่5นิ้วจ้ะ5นิ้วจากศีรษะนะคะจากเศียรองค์พระนะจ๊ะจะหลดฐานล่างนะคะพี่หาจากเศียรนะคะจะหลดฐานล่างนะคะพี่อยู่ที่10นิ้วนะไม่รวมซุ้มนะคะพี่เดี๋ยววัดจากซุ้มอีกทีนะที่ซุ้มนะคะพี่หาพอใส่ซุ้มแล้วเวลาที่นัดแพ็คไปให้นะคะพี่แพ็คพระบูชาพระพุทธชินราชไปให้นะคะจะถอดซุ้มออกก่อนนะคะพี่หาเป็นแบบนี้นะสวยงามแบบนี้เดี๋ยวนัดจะวัดจากองค์ซุ้มนะคะพี่ ซุ้มบนจะหลดฐานล่างนะคะพี่หาว่ากี่นิ้วเนาะ ค่ะ ซุ้มบนนะคะพี่จะหลดฐานล่างนะคะอยู่ที่13นิ้วนะคะพี่รุ่นนี้นะคะเป็น 2,500 นะคะพี่นี่ค่ะสำนักพุทธพทีปนะคะพี่ขาตามนี้เลยใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ชมให้ชอบก่อนนะคะชอบแล้วทักมาสอบถามนัดได้นะคะพี่ชมชอบทักแล้วก็สอบถามได้ค่ะค่ะพี่ขา 2,000 ค่ะราคา 2,000 บาทนะคะค่าจัดส่งนะคะพี่ที่100บาทเป็น 2,100 นะคะระบบโอนเงินนะคะพี่เราส่งฟรีนะคะไปรษณีย์ไทยค่ะต่อไปค่ะเป็นนี่จ้าพี่จ๋า หลวงพ่อเงินจ้ะ ปี15นะคะพี่เป็นเนื้อแบบนี้สวยงามแบบนี้นะคะพี่ นี่จ้ะ ด้านข้างองค์พระนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ขา แบบนี้นะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า จ้ะ ขนาดนะคะ5นิ้วนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นดินไทยแบบนี้นะคะพี่เวลานัดห่อไปให้พี่นะคะนัดจะอุดใต้ฐานไปให้เรียบร้อยนะคะเพื่อไม่ให้ดินนะคะหลุดนะคะพี่ขาจะได้สวยสมบูรณ์เนาะเวลาพี่ไปตั้งบูชานะคะพี่แบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ ด้านหน้านะคะพี่ขาจะมีคำว่า ปี15นะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่จ้ะ โพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะพี่หน้าตักนะคะเดี๋ยวนัดวัดให้นะ จ้ะพี่หน้าตักขององค์พระนะจ๊ะอยู่ที่5นิ้วจ้ะพี่จ๋า5นิ้วนะความสูงขององค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่อยู่ที่8นิ้วจ้ะจะหลดฐานสุดท้ายนะจ๊ะพี่8นิ้วจ้ะค่ะพี่ค่ะ1,800ค่าจัดส่งที่100เป็น1,900นะคะพี่ขาเป็น1,900นะคะ ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่จ้ะพระเขาเรียกอะไรคะพี่พระที่ นี่ค่ะประกวดงานท้องถิ่นพระเครื่องค่ะอันนี้ประกวดที่วัดโพนะคะพี่นี่ชื่อคนส่งนะคะพี่เป็นชื่อต้นรามานะคะพี่ค่ะชื่อต้นรามานะนี่จะเป็น ที่ส่งนะคะพี่เป็นปลักขิกงาแกะนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เครื่องรางนะคะยอดนิยมนะคะพี่ขานี่ค่ะ ของต้นรามานะคะพี่ติดรางวัลที่1นะเดี๋ยวนะให้ชมนะคะพี่ค่ะองค์ที่องค์ปลักขิกนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่ ค่ะนี่ค่ะรหัสนะคะ07807นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่อันนี้เป็นประกวดที่วัดโพนะคะพี่งานท้องถิ่นนะมีใบเรียบร้อยนะคะพี่ขาถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะหลวงพ่อเดิมนะ ค่ะเป็นงานท้องถิ่นนะคะพี่เป็นปลักขิกนะคะแกะจากงานะคะพี่ขา จ้ะพี่ มี number ที่กล่องนะคะเป็นแบบนี้เลยตรงกันกับบัตรนะคะพี่ขาตรงกันกับใบประกาศนะถ้าพี่ท่านใดสะสมหรือชอบนะคะสายนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นปลักขิกเนื้องานะคะพี่ขาตามนี้เลยค่ะมีใบให้ด้วยเรียบร้อยนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะใบตรงกันนะคะพี่ นี่ค่ะ1907นะคะพี่นี่ค่ะ ตรงกันนะคะพี่ขานี่วัดโพนะคะพิษณุโลกนะคะหัวรออำเภอเมืองนะจ๊ะพี่จ๋านี่ปี2567มิถุนาที่ผ่านมานี่เองค่ะรางวัลที่1นะคะพี่ นี่ค่ะของต้นรามานะถ้าพี่ท่านใดชอบนะ 1,200 เท่านั้นค่ะ 1,200 นะคะพี่ขา 1,200 ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่แต่นี่เป็นงานสุโขทัยนะคะพี่ที่สุโขทัยเนาะนี่ค่ะโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์นะคะพี่วันที่20อันนี้ปี66นะคะพี่นี่ค่ะ เป็นหูยานะคะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอู่ทองค่ะขออภัยจ้ะพี่จ๋าอู่ทองเนื้อชินสนิมแดงนะคะค่ะเป็นเครื่องรางยอดนิยมนะคะมหกรรมพับประกวดอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชานะคะพี่เป็นงานท้องถิ่นนะคะพี่จังหวัดสุโขทัยนะคะพี่ค่ะอำเภอเมืองนะจ้ะ number ตามนี้เลยจ้ะพี่ number ตามนี้เดี๋ยวให้ดูนะชนะที่1นะคะพี่เป็นของต้นรามาเช่นกันจ้ะเดี๋ยวให้ดูที่องค์พระนะคะพี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่อู่ทองนะคะพี่ตามใบเขาบอกมาว่าเป็นอู่ทองนะคะพี่ค่ะแบบนี้เลยจ้าพี่เดี๋ยวนัดซูมให้พี่เห็นนะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่อย่างนี้นะคะชนะที่1มานะคะงานท้องถิ่นจังหวัดสุโขทัยนะคะพี่ขานี่นะคะพี่จ้ะ 1,200 เช่นกันจ้ะพี่ท่านใดชอบนะคะ 1,200 ถามว่าทำไมถูกจัง สมนาคุณพี่ๆค่ะที่ติดตามร้านนัดนะคะอันนี้ต้นรามาฝากมานะคะพี่ขาจ้าพี่เนาะใบเป็นของเขานะคะปิดที่นัดได้เลยนะจ๊ะระบบเก็บเงินปลายทางก็ได้เงินสด ก็ได้ค่ะพี่นะคะโอนปุ๊บส่งปั๊บเลยค่ะร้านนัดนะคะพี่ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะจะช้านิดหน่อยจ้ะ ค่ะพระโปรโมชั่นของนัดจะมีทุกวันนะคะแจ้งโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ300นะจ๊ะพี่จ๋าองค์ละ300คู่ละ500องค์ละ600คู่ละ1,000พี่ท่านใดชอบ5องค์แต่ละ EP กันนะคะลดทันทีเหลือ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่มาชมที่องค์แรกก่อนจ้ะเป็นตะกรุดนะจ๊ะพี่ในตะกรุดมหาป่า7ดอกนะคะพี่หลวง ปู่ทิม <laughs> เป็นเลี่ยมแดงนะจ๊ะพี่องค์นี้ยังอยู่นะคะพี่ขายังอยู่นะ300บาทพี่ท่านใดนะ ต้องการอยากได้นะทักนัดได้เลยนะคะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นเต่าจ้ะพี่เต่า ค่ะพี่ขาต่อเลยนะคะเป็นเต่าหลวงปู่ศุขค่ะพี่เต่าหลวงปู่ศุขนะคะมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยจ้ะมีรอยจานนะคะพี่ส่องดูให้ดีนะมีรอยจานนะคะพี่ขา300บาทจ้านี่จ้ะพี่สวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าชัดเจนไหมนี่จ้ะ300บาทองค์แรกนะคะพี่มี2องค์นะองค์ที่2เป็นเต่าเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะหลวงปู่ศุขเช่นกันจ้ะแต่คนละพิมพ์กันนะคะพี่มีรอยจานเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋า จ้า300บาทจ้ะพี่จ๋าซื้อจับคู่ได้เลยนะคะจับคู่ลดทันที100เหลือ500จ้ะระบบปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่นี่จ้ะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ขออภัยนะคะจ้าต่อกันเลยค่ะพี่ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่จ้ะเลี่ยมเปิดอย่างนี้นะคะพี่ข้างหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่ขาเดิมๆเก่าเดิมๆจ้ะ300บาทเท่านั้นจ้าเผื่อพี่ท่านใดนะพลาดไปมาปิดที่ EP นี้ได้ค่ะ135นะคะต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะอ้วนสวยงามแบบนี้ค่ะพี่ขา จ้ะพี่จ๋านี่ด้านหลัง EP นี้นะคะ EP ที่135ฝากพี่ๆจำ EP ให้นัดหน่อยนะคะพี่เพื่อสะดวกเวลาพี่โทรมานะจะหาพระให้พี่อย่างชัดเจนนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ใต้ฐานนะเป็นแบบนี้นะ ชัดไหมคะพี่นี่ค่ะแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะ ค่ะพี่ขานี่นะคะก้นเป็นแบบนี้นะใต้ฐานจ้ะขออภัยจ้ะใต้ฐานของพระเป็นแบบนี้นะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ค่ะ300เท่านั้นจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ ขออภัยนะจ๊ะนัดไม่ทราบที่เลยองค์นี้นะจ๊ะพี่จ้ะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300จ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นพระขุนแผนจ้ะพี่ นะคะพี่ถ้าใช่นะต้องขออภัยพี่ด้วยถ้าพูดผิดนะคะ ค่ะ300บาทจ้าพี่300บาทนะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋าอันนี้ไม่ทราบที่นะนี่จ้ะ ได้มาใหม่นะคะพี่แบบนี้นะจ้ะพี่จ๋านี่300บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า300บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมจ้าถักเชือกมาแบบนี้นะคะพี่ถักกระเช้าแบบนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะ จ้ะเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่นะให้ดูนะองค์หลวงพ่อก็ยังอยู่ข้างในสวยงามจ้ะพี่แต่คนโบราณนะเขาถักมาแบบนี้จ้ะ300เท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะแกะฝิงนะคะเป็นรูปหัวใจนะคะพี่300บาทจ้า300บาทนะคะพี่ขา300บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนค่ะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่เก่าแบบนี้นะคะข้างหลังนะคะมีตะกรุดมหาปราบ1ดอกเท่านั้นจ้าพี่จ๋านี่จ้ะ300บาทจ้าพี่300บาทต่อไปเป็นภาพถ่ายติดกระจกนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมเนาะ นี่ข้างหน้าเป็นกระจกนะจ๊ะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แต่พี่จ๋านี่ข้างหน้าเป็นกระจกอย่างนี้นะจ๊ะจ้ะ300บาทเท่านั้นจ้ะ300บาทต่อไปเป็นนางกวักค่ะพี่ขานางกวักเนาะนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ข้างหลังมีจานสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่เก็บมาอย่างดีซีลไว้นะคะพี่ ค่ะพี่ขา300บาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่นี่จ้ะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่นี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังนะคะ
ใช้บริการ
ด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ค่ะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะ
ตลอด
300บาทจ้า300บาทนะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่
หรือสแกน QR
เป็นนี่จ้ะพี่จ๋านี่ พระกิ่งจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้าพี่300บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300บาทนะจ๊ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ หลวงพ่อกลวยนะคะพี่เลี่ยมน้ำตาลนะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังเป็นแบบนี้นะ300บาทจ้าพี่300บาทพระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ300นะคะพี่หมดลงแล้วเนาะต่อไปพี่มาชมนี่จ้ะเริ่มที่คู่นี้ก่อนเลย คู่นี้นะคะพี่เป็นชุดหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่จ้ะ ปี23นะจ๊ะพี่นี่23นะใน1กล่องนะคะจะมีพระ2องค์นะคะพี่เป็นพระปิดตาและปกโพแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่นี่จ้ะชุดนี้นะคะ600บาทจ้าพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้นะคะ นัดให้ดูก่อนก็ได้ค่ะพี่จะได้เผื่อพี่ท่านใดไม่มีลายเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลยจ้ะพี่เผื่อพี่ชอบไม่มีลายอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะอดภาพไปนะคะพี่ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะพี่ค่ะแบบนี้นะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะปิดตานะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะสวยงามจ้ะพี่จ๋านี่ค่ะอยู่ในกล่องเดียวกันนะคะพี่ อยู่ในกล่องเดียวกันนะเดี๋ยวนัดให้ดูอีกองค์นะจ๊ะพี่ต้องค่อยๆทำนะเดี๋ยวพระจะมีริ้วรอยนะพี่เนาะจะไม่ดีเนาะนี่จ้ะอีกองค์นะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้นะนี่จ้ะ อย่างนี้เลยจ้ะมาคู่กันแบบนี้เลยจ้ะนี่จ้ะ ค่ะพี่ขาคู่กันนะคะใน1กล่องจะมี2องค์นะคะพี่600บาทเท่านั้นจ้ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะทักหานัดได้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะเบอร์โทรนัดนะ062-617-2609 600บาทจ้าองค์แรกนะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่โสธรนะจ๊ะพี่ นี่ค่ะใส่ตลับจิวเวลรี่มาแบบนี้นะคะพี่ขานี่โสธรหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเนื้อผงนะคะพี่นี่ผงน้ำมันเนาะเป็นโสธรหลวงปู่โต๊ะนะ600บาทจ้าตามด้วยหลวงพ่อเดิมจ้าพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะใส่กรอบจิวเวลรี่มาแบบนี้นะคะพี่ แป๊บนึงนะคะพี่ไฟวิ่งต้องขออภัยพี่นะคะ จ้ะได้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าอย่างนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จิวเวลรี่นะใส่กรอบมานะเป็นเนื้อเปียกทองหรือไกล่ทองเรานี่แหละค่ะพี่600บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะหูยาลพบุรีนะคะพี่ขานี่เป็นเนื้อทองดอกบวบนะจ๊ะพี่600บาทจ้าพี่จ๋าสวยงามแบบนี้นะ600บาทจ้า องค์นี้นะ600นะจ๊ะพี่แล้วก็มาชมนี่จ้ะใบเสมาฐานสูงนะจ๊ะพี่พระพุทธชินราชนะเนื้อทองดอกบวบนะคะพี่600บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า600บาทอันนี้เป็นฐานเตี้ยนะคะพี่ขาฐานเตี้ยเดี๋ยวคุณได้ขอดูก่อนขออภัยค่ะพี่เมื่อกี้ฐานเตี้ยนะคะอันนี้เป็นฐานสูงนะคะพี่ขออภัยพี่นะอันนี้เป็นฐานสูงนะองค์นี้นะคะค่ะพี่บอกนัดได้เลยนะคะองค์ที่1องค์ที่2เนาะนี่เป็นองค์ที่2นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ600บาทนะตามด้วยมเหสวนค่ะพี่หามเหสวนนะเนื้อทองดอกบวบเหมือนกันจ้ะพี่ EP นี้มีครบชุดเลยจ้ะยกเว้นพระร่วงนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ นี่จ้ะสวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่มเหสวนนะด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขออภัยจ้ะพี่ด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ค่ะ600บาทจ้าต่อไปเป็นหนังเสือนะคะพี่หนังเสือเนาะนี่จ้ะหนังเสือเก่าๆแบบนี้ค่ะเลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะตอนแรกนัดนึกว่าไม่ใช่อะจ้ะพอเมื่อกี้ดูส่องดูดีอ๋อข้างในเป็นหนังเสือนะจ๊ะพี่นี่จ้ะแบบนี้นะ600บาทจ้า ตามด้วยหลวงปู่ทวดองค์นี้ค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดองค์นี้นะยังอยู่นะคะพี่ขานี่ข้างหลังเป็นหลังหนังสือแบบนี้นะคะพี่วัดช้างให้นะ600บาทจ้า จ้ะพี่ ค่ะต่อไปเป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นี่วัดโกสิทธารามนะเลี่ยมมาแบบนี้นะคะพี่ปี02เนื้อทองฝาบาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้า ค่ะพี่ขาตามด้วยนี่จ้ะ หมาเสพนางนะคะพี่ครูบาวังนะ อันนี้มีน้ำมันจันทร์นะคะพี่600 บาทจ้ะอันนี้มีน้ำมันจันทร์นะคะพี่เป็นรูปหัวใจนะมีน้ำมันจันทร์นะคะพี่600 บาทจ้ะต่อไปเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ค่ายเขตอุดมศักดิ์นะกรมหลวงนะกรมหลวงชุมพรนะคะพี่เขตอุดมศักดิ์นะนี่จะเป็นเหรียญกรมหลวงนะคะพี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ นี่จ้ะสร้างเป็นที่ระลึกนะคะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะจ้ะถ้านัดพูดผิดต้องขออภัยพี่นะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญทองแดงนะ600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาทนะ ค่ะพี่ขาตามด้วยนี่จ้ะหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่ มีกิ่งนะคะพี่นัดเคาะดูเมื่อกี้มีกิ่งนะเขย่าค่ะเขย่าดูเมื่อกี้มีกิ่งนะคะพี่นี่เลี่ยมมานะคะเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานยังเห็น15อยู่นะคะพี่ นี่พี่เห็นไหมเห็นไหมคะ นัดจะซูมให้พี่ดูนะ นี่จ้ะเห็นเลข15นะคะเลือนลางแบบนี้นะคะพี่เห็นนะจ้ะพี่600 บาทจ้ามี2องค์นะคะพี่องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะพี่อย่าองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะ จ้ะเดี๋ยวนะเขย่ามีเสียงกิ่งเช่นกันค่ะปี15ต้องมีเสียงกิ่งนะคะพี่นี่ ค่ะใต้ฐานมีเลข15เหมือนกันค่ะชัดเจนเลยค่ะพี่ค่ะอย่างนี้นะจ้ะพี่600 บาทเช่นกันจ้าพี่ชอบองค์ไหนนะบอกนัดได้เลยมี2องค์เนาะค่ะพี่ขาต่อไปเป็นนี่จ้าพี่ วัดสามปื้มจ้าพี่จ๋าวัดสามปื้มนะนี่จ้า ใส่กรอบมาแบบนี้นะจ้าพี่จ๋าแบบนี้เลยนะ600 บาทจ้า ค่ะพี่ขาต่อไปนี่จ้าเป็น หลวงพ่อปานจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานนะนี่จ้ะพิมพ์นี้นะ นั่งคุดนะจ๊ะพี่ฟงคุดเนาะจ้ะพี่จ๋านี่ หัวเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตรงหัวเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้นะจ้ะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขา600 บาทจ้า ค่ะพี่600 บาทนะ นี่จ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะหลวงพ่อพรหมนะคะเนื้อ ลมดำนะคะเป็นเหรียญลมดำเนาะนี่จ้ะหลวงพ่อพรหมนะนี่จ้ะ จ้ะพี่600 บาทจ้า ค่ะพี่ขาตามด้วยนี่จ้ะ หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่เหรียญกระไหลทองนะคะพี่หานี่ค่ะเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ข้างหลังเป็นหนุมานนะปี21นะ จ้ะพี่ แป๊บนึงนะคะพี่ อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้ปีใหม่มาหน่อยนะคะพี่เป็นปี52ค่ะต้องขออภัยพี่นะคะพี่ปี52นะจ้ะพี่อันนี้นะ600 บาทจ้า ค่ะพี่พระโปรโมชั่น600 บาทหมดแล้วนะจ๊ะพี่ต่อไปมาชมที่องค์นี้ก่อนเลยจ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่เป็นตะกรุดสีผึ้งหลวงพ่อท่านะจ๊ะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เป็นของหลวงพ่อท่านะคะพี่นี่เลี่ยมน้ำตาลนะนัดย่อยพี่ดูนะขนาดนี้นะคะพี่ใส่ห่วงนะพร้อมใช้งานขึ้นคอได้เลยนะคะเป็นของเก่าหายากนะคะพี่นี่จาก900 บาทจ้า แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะพี่ยกชุดค่ะพี่ขายกชุดนะยกชุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีมีดนะคะแล้วก็มีหลวงพ่อด้วยใส่ตลับมาแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่จ้ะอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋า900 บาทจ้าพี่ท่านใดชอบนะตามด้วยเหรียญจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิม โอ้ มาดูกล้องให้แม่หน่อยดิทำไมมันหยุดแบบเนี้ย
ได้ยิน
ที่เรียกผัวนะ เอาเหรอเอาไหมมันหยุดอย่างเงี้ย